สวัสดีค่ะ Socialcam วันนี้เราก็จะมาดูพี่ปุ้ยกันคิ้ว พี่ปุ้ยกันคิ้วนะคะ อาจจะสวย สวยนะ ดูพี่ปุ้ยกันนะคะเพื่อนๆ
ไกล
กล้องโฟกัสหน้าไม่ถูก นี่นะคะนี่คือคิ้วเก่านะคะ เราจะไปดูคิ้วใหม่นะคะของพี่ปุ้ย เราก็จะลอกคิ้วออกไปแล้วเราก็เอาคิ้วใหม่เข้ามาแปะ นะคะ นี่นะช่างกันคิ้ว สไตลิสต์ส่วนตัวนะคะ นี่นะคะพี่ปุ้ยกำลังโดนตัดคิ้วแล้วค่ะ เพราะเรากำลังลอกคิ้วพี่ปุ้ยนะคะเพื่อนๆ
ถ่ายเสร็จแล้วลงไหน
Socialcam
ดาบอกเป็นช่างของแอมเวย์ เขาก็นั่งมองตั้งนาน
เล็กกว่า ว่า
โดนแล้วค่ะ
การเข้าไปลึกแล้วแต่ว่าปลายบน
ทางหายังไม่สวยเลย
อ้าว
เอากรรไกรตัดที่มันยาวมาออกเล็มตัดสั้น
เดี๋ยวขอ แปรงดูก่อนฮะ
คิ้วมันเหมือนอะไรก่อนแหละ
พี่อาจจะดังก็ได้นะพี่ปุ้ยพี่
แต่งยากมากเลยเหรอ
อุ้ยเส้น
อาจจะดังก็ได้นะ
อุ้ยเส้นคิ้วยาวไง
มันแต่งยากมากเลยเหรอคิ้วปุ้ยเนี่ย
ยากเลย
เฮี้ยมากอ่ะคิวพี่อ่ะ
พี่ อาจจะดังเพราะโซเชียลก็ได้นะ
เอ็งอยากแต่งหน้าทำแบบพี่เอาออกให้เกลี้ยงแล้วก็เก็บให้
อุ้ย
เป็นแม่ชีเลยไง
คิวปุ้ยเฮี้ยมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวทำออกมาสวยแล้วทำไงผัวรักผัวหลงแล้วทำไงเนี่ย
มีคนมากดไลค์ป่ะแบบเนี้ย พี่ปุ้ยโดนด่านะ
วิเพิ่งบอกพี่ปุ้ยหน้าด้าน
มันว่าพี่นาด้าน
ได้ อะไร
จะอะไรล่ะกูได้ยิน
เดี๋ยวขอเช็ดประมาณนิดนึง
เช็คความมันนะคะพอหน้าแกทั้งมันทั้งเน่ามาก
อย่า
วันนี้ยังไม่โดนความร้อนอะไรเลยนะ
อันนี้เป็นไอลิปครับเอาไว้เช็ดคิ้วกับลิปสติก
เราก็จะมาดูตามคลิปต่อไปนะคะว่า คิ้วพี่ปุ้ยจะออกมาเป็นไง continue